พู้น หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา โอ้ย ดอกไหม ชาวเกษตร สวัสดีพี่น้อง ผู้มักในชีวิตการเกษตร ขาลุยเลาะไปหั้นเลาะไปนี่ <laughs> ตาเล็กพาเลาะครับ อีสานเสิร์ฟ ไปเฮา มื้อนี้จะมาพาไปเลาะหาผักกะแยง ไปใส่ผักกะแยง ไปใส่อ่อมกบ หานำไฮ่นำนาเฮานี่ล่ะ โอ้โห โอ้โห ว้าว ฮอยเพิ่นใส่หนูเต็มเลยพุ่น ฮอยเพิ่นมาห่างหนูเด้ นี่นะ เป็นบ่วงนะ เพิ่นหมายบ่วงไว้ ดมเนาะ จั่งนำบ้านนำเมืองเฮานี่ นำไฮ่นำนานี่ จั่ง นี่ ปุ้ย กลิ่นนี่ พี่น้องเอ้ย หอมคัก หอมแน่ ว้าด นี่ สุดยอดเลยนี่ เนี่ย ดอกแหล่อะไรสิแม่นเลย ของแท้ กลิ่นหอมห่วยๆ นี่เด้ นี่เด้ ดิ โอ้ ดอกแหล่อะไรเลย มันบ่ นี่ ผักกะแยงไหม รถเกี่ยวเกี่ยวออกเบิด เอ๊ะ ได้ดอกแหล่อะไรอยู่นี่ เฒ่าๆ จักหน่อย แต่ก็พอได้กิน กินมันอยู่เนาะ หาผักกะแยงไปใส่อ่อมกบเฮานี่ได้แล้วเด้นี่ เนาะ โอ้ย หอมนะ ผักกะแยงนามันจะแตกต่างกันจากที่ผักกะแยงที่เขาปลูกอะ อันนี้ธรรมชาติแต่กลิ่นมันหอมเขา โอ้ย โพดแล้ว ตาเล็กมักแบบนี้ มักแบบกลิ่นมันเป็นธรรมชาติเนี่ย มันหอมฉุนได้ใจอีหลีอะ ขนาดบ่มีใบเด้ ขนาดบ่มีใบเนี่ย ขอมันน่ะ อื้อหือ โอ้ย หอม อยู่ใส่อ่อมกบ เดี๋ยวเอากบไปอ่อมใส่ตัว เขามีกบอยู่แล้วเนาะ โอ้ อ่อมใส่กบ ผักกะแยงใส่บวบอ่อนจักหน่อยเนาะ ป๊าด หอมเด้อ ไป คักคักคัก โอ้ย หอม หอมคัก ผักกะแยง โคตรอะ โอ้ย ตำกุ้งเนาะ ตำกุ้งใส่บักกอก ใส่ปลาซิวจักหน่อยเนี่ย ตำกุ้ง ตำกุ้งใส่บักกอก ใส่ปลาซิวกับผักกะแยงปุ่มใส่ โอ้โห มันคักพุ่นเลยนี่ หอม คักคักคัก ปวดแล้ว ได้อ่อมกบแล้วนี่ ไป พู้น หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา โอ้ย ดอกไหม ดอกมันสีม่วงนะ กะแยง ของแท้ ของแท้ ได้อ่อมใส่กบแล้ว นั่นน่ะ นี่ เห็นบ่น่ะ หม่องละยอดสองยอดไปมันก็ได้อ่อมตัว อีสานบ้านเฮาเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็หากินหาอยากไปแบบนี้เนาะ เก็บผัก เก็บผักกะแยงไปใส่ เก็บผักบุ้งนาไป รถเกี่ยว เกี่ยวยอด เกี่ยวดอกมันออกเบิด เนี่ยตอนแรกเห็นหลายอยู่นะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง พู้น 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 หมายหนูเบิ่งนะ เพิ่นใส่หนูเด้ เพิ่นหมายไว้มันขาวจากผากเลย โอ้โห พู้นนะ <laughs> โอ้ แค่มันถืกทุกหลังเนี่ย เอาหนีบ่เบิดเด้เนาะ แต่มันถืกทุกบ่วงนะ เพิ่นใส่บ่วงไป กว่าเป็นร้อยๆ บ่วงหมดนะ เป็นร้อยๆ หมายอยู่ แต่มัน พู้นน่ะ อ้อมไฮ่นาเลย แค่มันถืกทุกหมายเนี่ย ปาดที่ทั่วจะเอาหนีได้เบิดติ แม่นเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งคอกหนูเป็นตาถืกอยู่เด้ มันห้อยมันพู้นน่ะ พู้นน่ะ มันห้อยหนูไหม เป็นตามีของเพิ่นอยู่ โอ้ ถืกเอาหนีบ่เบิดแล้วเนาะ